นี่ก็เป็นแมวจรอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่มาเลาะริมรั้วเพื่อจะมาขอข้าวกินด้วยความหิวนะคะ หิวแล้วก็โซมมาแล้วก็น้องตัวเนี้ยชอบมาขอข้าวกินตอนเวลาประมาณห้าทุ่มไปแล้วนะคะ แล้วก็จะมาแบบสูงๆ ก็คือจะมาตามหลังคาตามรั้วบ้านที่สูงๆนะคะ ก็ฉลาดเสียด้วยนะคะ เพราะว่าจำเป็นจะต้องหนีน้องหมานะคะ เพราะว่าในหมู่บ้านเราเนี่ยนะคะ น้องหมาไม่ว่าจะเป็นทั้งน้องหมาจรหรือว่าน้องหมาที่เพื่อนบ้านทั้งหลายเลี้ยงไว้นะคะ ค่อนข้างเยอะมากนะคะ เพราะฉะนั้นเขาฉลาดมากนะคะ ก็ค่อยก็จะมาเลาะๆขอข้าวกิน แล้วก็จะมาร้องเรียกนะคะ ด้วยเสียงดังมาขอที่บ้านเราไม่พอนะคะ บางทีเพื่อนบ้านก็เล่าให้ฟังว่าไปขอไปขอตามบ้านเพื่อนบ้านด้วยนะคะ แล้วก็มาเนี่ยนะคะ ก็จะต้องหาอาหารปีนส่งให้กันบนหลังคาแบบนี้นะคะ สำหรับน้องตัวนี้ก็คือน้องมะลินะคะ ตอนแรกๆเนี่ยผู้กองก็เรียกเขาว่าพ่อดอกมะลินะคะ เพราะว่าชอบมาเลาะๆขอข้าวกิน แล้วพอมาเนี่ยนะคะ น้องแมวในบ้านผู้กองเนี่ยก็จะค่อนข้างแตกตื่นแล้วก็ตื่นเต้นกับพ่อดอกมะลิอยู่พอสมควรทีเดียวเลยนะคะ แล้วพ่อดอกมะลิตัวนี้นะคะ จริงๆอยู่ในบ้านผู้กองมาเกือบสองปีแล้วนะคะ เข้ามาในบ้านเนี่ยก่อนน้องหมูสามชั้นอีกนะคะ น้องแมวที่มาเลาะริมรั้วเพื่อมาขอข้าวกินแบบนี้นะคะ ในบ้านเนี่ยก็จะมีแค่สองตัว ก็จะเป็นพ่อมะลิตัวนี้ แล้วก็ต่อมาเนี่ยจะเป็นน้องหมูสามชั้นนะคะ ซึ่งในบ้านผู้กองเนี่ยในหมู่บ้านเนี่ยค่อนข้างมี เพื่อนบ้านแล้วก็เพื่อนในหมู่บ้านเนี่ยนะคะ ก็จะนิสัยค่อนข้างดีมากๆเลย ซึ่งผู้กองชอบหมู่บ้านเนี่ยเพราะว่าเขาจะค่อนข้างรักสัตว์จรทั้งหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้องหมาหรือน้องแมวนะคะ เวลาที่ เห็นเนี่ยทุกคนก็จะค่อนข้างให้ให้อาหาร แต่ว่าถึงแม้ว่าบางบ้านจะไม่สามารถรับน้องๆมาเลี้ยงได้เหมือนบ้านผู้กองนะคะ ก็จะช่วยกันให้อาหาร แล้วก็จะมาพูดคุยกันนะคะ แล้วก็จะมาสอบถามกันว่ามีแมวใครหลงใครหลุดไปหรือเปล่านะคะ
ให้นะ อ่า อ่าเอาอาหารให้แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวปีนให้ เดี๋ยวลงมา ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
นี่ก็เป็นอดีตตอนที่พ่อดอกมะลิตัวนี้นะคะ ยังเป็นแมวจรอยู่ เวลาจะมาเนี่ยก็ต้องระระมัดระวังระวังซ้ายระวังขวาทีเดียวเลยนะคะได้ยินเสียงหมาเห่าเนี่ยก็กลัวนะคะ แล้วก็น้องแมวในบ้านเนี่ยก็แตกตื่นทีเดียวเวลาที่พ่อดอกมะลิเนี่ยมาขอข้าวกินแบบนี้นะคะ แล้วผู้กองเนี่ยก็จะต้องปีนขึ้นไปบนหลังคาเพื่อไปส่งอาหารส่งข้าวให้พ่อดอกมะลิเนี่ยเป็นอยู่อย่างเงี้ยนะคะ พ่อดอกมะลิเนี่ยก็จรอยู่ จรแล้วก็เลาะไปเลาะมาแบบนี้จนกว่าผู้กองจะตัดสินใจรับดอกพ่อดอกมะลิตัวนี้ได้ก็เป็นเดือนอยู่เหมือนกันนะคะ แล้วตอนแรกๆเนี่ยนะคะ ก็มีเพื่อนบ้านจะขอรับพ่อดอกมะลิไปไว้ที่ ไปอยู่กับแม่ที่ต่างจังหวัดที่จังหวัดลำพูนนะคะแล้วต่อมาเนี่ยเพื่อนบ้านก็มีปัญหาขัดข้องอีกนะคะที่ไม่สามารถรับพ่อดอกมะลิได้นะคะแล้วต่อมาอีกเมื่อเร็วๆนี้เองนะคะคุณแม่ของเพื่อนบ้านที่บอกว่าจะเอาพ่อดอกมะลิไปอยู่ด้วยเนี่ยท่านก็เสียชีวิตจากไปนะคะก็เสียใจกับเพื่อนบ้านด้วยนะคะแล้วก็พอดีตอนนั้นก็โชคดีที่ผู้กองตัดสินใจที่จะรับพ่อดอกมะลิเนี่ยไว้เลี้ยงเองนะคะพ่อดอกมะลิก็เลยเข้ามาเป็นแมวในสังกัดบ้านผู้กองแขกกับแมวจรตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมานะคะจริงๆแล้วพ่อดอกมะลิก็เป็นแมวตัวผู้แมวเพศผู้ที่ค่อนข้างเกเรตัวหนึ่งไม่แพ้พ่อหมูสามชั้นทีเดียวนะคะเพราะว่าพวกแมวจรทั้งหลายเนี่ยนะคะถ้ายิ่งจรอยู่นานๆโดยเฉพาะน้องแมวเพศผู้เนี่ยนะคะเขาจะต้องดำรงชีวิตอยู่อยู่ด้วยการเอาตัวรอดนะคะเพราะฉะนั้นอย่าไปโกรธเขาเลยนะคะถ้าเขาจะเป็นแมวที่เกเรก้าวร้าวหรือว่าดุร้ายอะไรก็แล้วแต่นะคะแต่เราสามารถเปลี่ยนนิสัยเขาได้นะคะพ่อดอกมะลิเนี่ยพอเข้ามาอยู่ในบ้านผู้กองเนี่ยเกือบสองปีแล้วนะคะผ่านไปเนี่ยเขาก็ปรับปรุงตัวแล้วก็ปรับตัวเข้ากับเพื่อนๆในบ้านได้ดีเรื่อยมาเลยนะคะนี่คือวันนี้แล้วนะคะที่ได้มาอยู่ในบ้านผู้กองได้มานอนอย่างมีความสุขได้กินอาหารอย่างมีความสุขแล้วแต่แต่ว่าจะเป็นแมวที่มีนิสัยค่อนข้างจะหวงกินนะคะแล้วก็ก็เป็นธรรมดาแหละนะคะเพราะว่าเขาเคยลำบากมาเมื่อกี้ก็น้องบ่อพลอยนะคะถูกโยนทิ้งจากรถนะคะน้องพบรักก็เช่นกันน้องพบรักนี่เจอจาก ตอนที่ผู้กองไปช่วยราชการที่โรงพักผักไห่นะคะน้องบ่อพลอยเนี่ยก็ถูกโยนทิ้งจากรถที่อำเภอบ่อพลอยจังหวัดกาญจนบุรีนะคะจะเห็นว่าแต่ละตัวเนี่ยนะคะมีที่มาน่าสงสารทีเดียวนะคะอย่างพ่อดอกมะลิเนี่ยถ้าผู้กองไม่ได้รับไว้นะป่านนี้ก็คงจรไปเรื่อยๆนะคะแล้ววันหนึ่งเนี่ยในหมู่บ้านผู้กองเนี่ยค่อนข้างมีน้องหมาเยอะแล้วก็จะมีตัวเงินตัวทองด้วยนะคะจะมีงูเหลือมด้วยมีทุกอย่างเลยนะคะเพราะฉะนั้นนะผู้กองถึงตัดสินใจแต่ก่อนนะเคยเลี้ยงน้องๆระบบเปิดก็เลยตัดสินใจเลี้ยงน้องๆระบบปิดดีกว่านะคะเมื่อก่อนน่ะคุณงูเหลือมเนี่ยมานอนคอยอยู่หน้าบ้านเลยนะคะแล้วน้องพบรักเนี่ยไปนั่งคุยกับงูเหลือมอยู่นะคะตอนตอนประมาณห้าทุ่มเนี่ยแล้วเพื่อนบ้านเนี่ยขับรถผ่านมาก็มาเล่าให้ผู้กองฟังนะคะผู้กองก็เลยตัดสินใจทำกรงทำกรงยักษ์แบบนี้ปิดเลยนะคะซึ่งตอนนั้นยังไม่ได้มีตังค์เยอะก็เลยใช้ตะข่ายแบบห่างๆนะคะซึ่งจริงๆแล้วงูก็สามารถเข้ามาได้แหละแต่ว่าพอมีน้องหมาเนี่ยก็จะเป็นเกราะป้องกันพวกงูเหลือมหรือว่าพวกตัวเงินตัวทองเวลาที่น้องหมาเจอเนี่ยนะคะเขาก็ค่อนข้างจะช่วยป้องกันบ้านได้ดีมากๆเลยนะคะแล้วพอตอนนี้ผู้กองก็ได้เปลี่ยนกรงยักษ์นะคะเป็นตาตาตาข่ายที่ ถี่แล้วก็เล็กลงนะคะซึ่งช่วยป้องกันสัตว์น้อยใหญ่ได้อีกอีกอีกชั้นหนึ่งนะคะก็เป็นที่มาของพ่อดอกมะลินะคะนี่ก็น้องจินดาอีกตัวหนึ่งน้องจินดาก็ถูกช่วยเหลือมาจากบ้านหลังหนึ่งที่เลี้ยงน้องๆแบบขังใส่กรงไว้นะคะแล้วก็ได้ช่วยเหลือมานะคะนี่คือน้องปิดจ็อบนะคะน้องวาเลนไทน์แล้วก็น้องก้านมะยมนะคะเป็นการ หลังจากที่พาไปทำหมันมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ครบเจ็ดวันแล้วก็จะต้องพาน้องทั้งสามตัวเนี่ยไปตัดไหมกันนะคะ แล้วแผลก็แห้งแล้วก็น้องๆก็แข็งแรงกลับมาสุขภาพดีเหมือนเดิมนะคะ ก็เป็นการเนี่ยวันนี้หิ้วมาทั้งหมดเนี่ยสี่ตัว ตัวที่สี่คือน้องสบายนะคะ น้องสบายเนี่ยป่วยเป็นโรคไตวายเฉียบพลัน แล้วก็หยุดหายใจไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ตอนแรกๆเนี่ยคุณหมอให้ผู้กองเอาน้องสบายมาให้น้ำเกลือทุกวัน แล้วน้องสบายก็นอนอยู่โรงพยาบาลพักใหญ่แล้วนะคะ จนอาการดีขึ้นแล้ว แล้วตอนนี้คุณหมอก็ให้ผู้กองเนี่ยพาน้องสบายมาให้น้ำเกลือวันเว้นวันแล้วนะคะ อาการดีขึ้นมากแล้ว หลังจากที่หยุดหายใจไปเลยนะคะ แล้วส่วนน้องอีหล่ากับน้อง
กับแม่ขนม
ที่บ้านผู้กองเนี่ยโดนหัดลง แล้วทั้งคู่เนี่ยก็ได้รับโรคหัดกันเต็มๆเลยนะคะ แล้วก็ถูกพาเข้าไปรักษาตัวโดยการแยกกรงกันอยู่นะคะ ก็เลยพอทั้งคู่เนี่ยหายออกจากโรงพยาบาลมาก็เลยทำให้ทั้งคู่เนี่ยผู้กองคิดว่าน้องอีหลาเนี่ยจำแม่ได้จำแม่ขนมได้ แต่แม่ขนมเนี่ย ทำเหมือนจำน้องอีหลาไม่ได้นะคะ ไม่รู้ว่าแกล้งหรือเปล่านะคะ เพราะว่าอย่างอีกคลอกหนึ่งก็คือคลอกของแม่มณีกับน้องคริสต์มาสกับน้องอีสเตอร์เนี่ยน้องคริสต์มาสกับน้องอีสเตอร์เนี่ยเป็นหวัดก็ถูกแยกออกไปในกรงในบ้านนะคะ ซึ่งแยกตัวออกไปอยู่กับน้องหมาเลย ส่วนแม่เป็นเดือนเหมือนกัน แต่แม่มณีเนี่ยจำได้ แต่พอพาน้องคริสต์มาสน้องอีสเตอร์เนี่ยกลับมารวมกับแม่มณีเนี่ยแม่มณีจำได้หมดนะคะ ถึงแม้ว่าจะแยกกันเป็นเดือนก็ตามนะคะ ทั้งที่แม่มณีเนี่ยไม่ใช่แม่แท้ๆด้วยนะคะ นี่ก็เป็นการทำหมันน้องหมาจรในบ่อทรายนะคะ วันนี้คุณหมอเข้าไปในบ่อทรายเนี่ยเป็นวันที่สามแล้วนะคะ ตอนนี้ทำไปได้ประมาณยี่สิบสามตัวแล้วนะคะ ก็คุณหมอก็พยายามที่จริงๆแล้วค่อนข้างมีอุปสรรคมากนะคะ ในการเข้าไปในบ่อทรายเนี่ย เพราะหนึ่งน้องหมาไม่คุ้นเคยกับเรา การที่จะจับมาได้แต่ละตัวเนี่ยค่อนข้างยากมากนะคะ จริงๆเนี่ยผู้กองพยายามบอกคุณหมอขอร้องคุณหมอเลยว่าขอให้ช่วยทำต่อไปได้เยอะมากที่สุดนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเรื่องเห็บหมัดเนี่ยเยอะมากนะคะ แล้วส่วนนี้คือน้องชบาแก้วกับน้องก้านกล้วยนะคะ นี่คือภาพเมื่อเดือนที่แล้วที่ไปทำวัคซีนเข็มที่หนึ่งกันนะคะ แล้วเดี๋ยวอีกสามวันสี่วันที่จะถึงนี้เองนะคะ น้องๆทั้งคู่เนี่ยก็จะได้รับวัคซีนเข็มที่สองกันแล้ว พอได้รับวัคซีนเข็มที่สองแล้วเนี่ยนะผู้กองก็มีความคิดว่าจะปล่อยน้องๆเนี่ยมารวมกับเพื่อนๆพี่น้องลุงป้าน้าอาในบ้านแล้วนะคะ เพราะว่าเขาสองตัวเนี่ยโหยหาที่อยากจะออกจากห้องกระจกนี้มากๆนะคะ แล้วส่วนแม่ปิดจ็อบเนี่ยหลังจากที่ทำหมันแล้วเนี่ยนะคะ แม่ปิดจ็อบเนี่ยไม่ละทิ้งหน้าที่แม่เลยนะคะ น่ารักมากๆเลย ทั้งที่ผู้กองรู้ว่าเขาก็อาจจะเจ็บแผลอยู่บ้างนะคะ แต่พอลูกๆเนี่ยขอกินนมเนี่ยเขาก็ให้กินแต่โดยดีเลยนะคะ แต่ตอนนี้นะคะแม่แม่ปิดจ็อบเนี่ยก็ได้แผลคุณเอาแผลเนี่ยไปให้คุณหมอดู แล้วก็คุณหมอบอกว่าแผลโอเคแล้ว แล้วก็ได้ทำการตัดไหมเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คิดว่าคงจะบรรเทาอาการเจ็บปวดลงไปแล้วนะคะสำหรับการทำหมันนะคะ ซึ่งก็ได้เรียกว่าปิดอู่กันสักทีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้องก้านมะยมหรือว่าแม่ปิดจ็อบนะคะ และตอนนี้ น้องวาเลนไทน์ก็ทำหมันแล้วนะคะ ตอนนี้น้องแมวในบ้าน น้องแมวเพศเมียในบ้านเนี่ยไม่มีเหลือแล้วนะคะ ทำหมันกันหมดทุกตัว ส่วนน้องแมวเพศผู้เนี่ยยังเหลืออีกสามตัว ก็คือแก๊งของลูกของแม่เต็มถังที่ผู้กองช่วยเหลือมาจากปั๊มน้ำมัน ก็จะมีน้องคีรีบูน น้องเรนโบว์ แล้วก็น้องฟรุตตี้นะคะ ทั้งทั้งหมดเนี่ยเป็นน้องแมวเพศผู้ ก็รอเวลานะคะ เดี๋ยวอพอ คุณหมอตรวจสุขภาพแล้วพร้อมเนี่ยก็จะทำหมันน้องสามตัวนี้เช่นกันนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ทุกความคิดเห็นทุกการติดตามนะคะ หากพี่น้องจะช่วยส่งอาหารให้น้องแมวที่บ้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารเม็ดอาหารเปียกหรือว่าทรายแมวนะคะ สามารถส่งมาได้นะคะ ตามที่อยู่ที่ผู้กองแจ้งแล้วก็ปักหมุดไว้ในความคิดเห็นความคิดเห็นแรกนะคะ จะมีที่อยู่ของผู้กองอยู่นะคะ รวมถึงอาหารของน้องหมาจรในบ่อทรายนะคะ ซึ่งน้องหมาจรในบ่อทรายเนี่ยมีนับร้อยชีวิตเลยนะคะ แล้วก็รอคอยอาหารจากพี่น้องอยู่นะคะ จะเห็นว่าแต่ละรอบที่ผู้กองเข้าไปส่งเนี่ยน้องหมาหิวโซกันมากนะคะ แล้วผู้กองทำแบบนี้มาสามปีแล้วนะคะ แล้วขอรับบริจาคอาหารแล้วก็นำไปส่งด้วยตัวเองนะคะ ทุกรอบที่ไปส่งเนี่ยจะมีน้องโต้งที่เป็นตำรวจไปช่วยผู้กองอีกแรงหนึ่งตอนนี้นะคะก็มีผู้ใหญ่ใจดีเนี่ยช่วยเรื่องค่าทำหมันสำหรับน้องหมาจรในบ่อทรายมามานะคะจำนวนหนึ่งผู้กองก็พยายามจะเร่งระดมทำให้ได้เยอะมากที่สุดนะคะ รวมถึงการฉีดยาเห็บหมัดด้วยนะคะ เพื่อให้เขาพ้นจากความทุกข์ทรมานในในเรื่องของเห็บหมัดที่เกาะกินเขานะคะ แล้วก็เห็บหมัดพวกนี้นอกจากจะเกาะกินทำให้รำคาญหรือว่าคันหรืออะไรก็แล้วแต่เหมือนที่เราเห็นเนี่ยมันไม่ได้แค่นั้นนะคะ เขายังกินเลือดเข้าไปนะคะ แล้วก็ส่งผลทำให้น้องหมาจรในบ่อทรายเนี่ย อายุสั้นลงอีกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องช่วยทั้งเรื่องอาหารทั้งเรื่องการทำหมันเพื่อการคุมกำเนิดประชากรหมาจรที่จะเกิดจะเติบโตขึ้นไปอีก รวมถึงฉีดยาเห็บหมัดด้วยนะคะ แล้วถ้าหากฉีดไม่ได้เนี่ยนะคะ ก็ในครั้งต่อไปเนี่ยผู้กองก็อาจจะต้องใช้ยาในการยัดลูกชิ้นหรือว่าเนื้อสัตว์อะไรก็แล้วแต่โยนให้เขากินนะคะ เพื่อเป็นการป้องกันเพราะผู้กองไม่สามารถจะจับตัวน้องหมาจรในบ่อทรายได้ทุกตัวนะคะ บางตัวเนี่ยถ้าจับไม่ได้ก็ต้องใช้เป็นยากินสำหรับพวกยาเห็บหมัดพวกนี้นะคะ ก็ขอรับบริจาคเป็นยาเห็บหมัดด้วยนะคะ ก็สามารถส่งมาได้นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ทุกความคิดเห็นทุกการติดตามนะคะ แล้วก็ฝากพี่น้องช่วยกันกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้น้องหมาจรแล้วก็น้องแมวจรกันด้วยนะคะ
กินเลยลูก ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว กินเลยไม่แตะอย่างนั้นเลย อร่อยไหมอร่อยไหม